ครูเชื่อนะครับว่าหลายคนรู้จักทุกคนเลยแหละ รู้จักลม รู้จักเมฆ รู้จักฝน แต่นักเรียนรู้ไหมว่า เมฆลมฝนมีที่มายังไง ถ้ายังไม่รู้ตามไปดูเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนชั้นป.1 นะครับ จะอยู่กับเรื่องเมฆลมฝนครับผม เมฆลมฝน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักเมฆ รู้จักลม รู้จักฝนนะฮะ แต่ทราบหรือไม่ว่าเมฆลมและฝนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้านักเรียนทุกคนมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างครูโมโอขอโทษครับแสงแสบตามองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยครูโมก็จะเห็นก้อนเมฆนะครับเปิดหน้าต่างไปก็จะสัมผัสกับลมได้นะฮะแล้วก็บางวันฝนตกก็จะรับรู้ได้ ซึ่งนักเรียนทุกคนรู้จักสิ่งเหล่านี้แล้ว แต่สิ่งเหล่านี้ล่ะมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร โอเค วันนี้ครูโมจะพานักเรียนไปรู้จักกับ 3 สิ่งนี้ครับผม สิ่งแรกที่ครูโมจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักนะครับ นั่นก็คือ ฝนเราไปรู้จักกับฝนกันก่อนนะครับ ฝนนะครับหมายถึงน้ำที่ตกจากท้องฟ้า น้ำที่ตกจากท้องฟ้านะครับ เกิดการระเหยรวมตัวกันเป็นเมฆและตกลงมาเป็นน้ำฝนนะครับ เมื่อตกลงมาแล้ว เมื่อตกลงมาแล้วมันก็จะไหลไปไหน ไหลไปสู่แม่น้ำลำคลองลูก ถ้านักเรียนทุกคนยังไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ไปรวมกันได้ยังไง ครูมีรูปภาพให้ดูนะครับ นี่ครับคือภาพวัฏจักรของก้อนเมฆนะฮะ เกิดจากแสงแดด แสงแดดนะครับส่องแสงลงมาเกิดความร้อน เมื่อเกิดความร้อนเสร็จอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อเกิดความร้อนน้ำระเหย ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะ ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าเสร็จแล้วจะเกิดการควบกลายเป็นเมฆนะฮะ ควบกลายเป็นเมฆ เมื่อเป็นเมฆเสร็จปุ๊บนะฮะ มีน้ำหนักเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น อากาศเริ่มรับน้ำหนักของก้อนเมฆไม่ไหวแล้ว ก็จะเกิดปฏิกิริยาตกลงมาเป็นเม็ดฝนนะฮะ หล่นลงมาบนพื้นดินของเรานะครับ ซึ่งฝนเมื่อตกลงมาแล้วฝนไปไหน ฝนก็จะเป็นน้ำลูกเป็นน้ำไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลอง ไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลอง เมื่อไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลองมันก็จะไหลไปที่ทะเลนะครับ แล้วก็เกิดการอยู่อย่างเงี้ยวนไปอย่างเงี้ยเหมือนกับรูปภาพนะครับ แล้วฝนเนี่ยมันมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไร มีความสำคัญกับหนูอย่างไร มีความสำคัญกับคุณครูหรือผู้ปกครองอย่างไร ฝนนะครับถือว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เลยนะครับ คราวที่แล้วเราอาจจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับโลกไปแล้วว่ามีน้ำใช้มีน้ำมากกว่าแผ่นดิน แต่น้ำทั้งหมดในโลกนี้เป็นน้ำเค็ม เป็นน้ำเค็มซะส่วนใหญ่ ซึ่งเราไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคบริโภคได้ ฝนนี่แหละที่ตกลงมาทำให้เรามีน้ำจืด ไว้ใช้ทำอะไรบ้างครับหนึ่งเลย ไว้ใช้ดื่มกินเราดื่มน้ำนะครับ เราทุกคนต้องดื่มน้ำ ถ้าไม่ดื่มน้ำเรา 3 วันนะครับ 3 วัน ถ้าเราไม่ดื่มน้ำ 3 วันร่างกายจะขาดน้ำและทำให้เกิดเสียชีวิตได้ เพราะน้ำเป็นแหล่งสำคัญของเกลือแร่ 2 ชำระล้างร่างกายแน่ช่วงหน้าหนาวนี้สารภาพมันจะได้ดีใครที่ไม่อาบน้ำนะครับ ต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะครับ จะได้สะอาดสะอ้าน ถ้าหนาวไม่ไหวก็ต้มน้ำอาบก็ได้ แต่ไม่แนะนำเพราะน้ำร้อนจะทำให้ผิวของเราแห้งนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ น้ำเนี่ยทุกสิ่งมีชีวิตต้องบอกว่าทุกสิ่งเลยลูกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ต้องการน้ำครับ ต้องการน้ำต้องการน้ำนะครับ ดังนั้นฝนเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมว่ามันมีอาชีพที่ต้องการใช้น้ำปริมาณมาก นั่นก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรรมเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรรมหรือเกษตรกรนะเกษตรกรรมคืออาชีพเกษตรกรคือตัวบุคคลนะครับเราเกษตรกรซึ่งทำอาชีพเกษตรกรรมงงไหมเกษตรกรทำอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะฮะเขาต้องการน้ำลงมาเพื่ออะไรข้าวที่เรากินนักเรียนทุกคนทานข้าวใช่ไหมครับนักเรียนทานข้าวข้าวถ้าไม่มีฝนเป็นไงแห้งแล้งตายนะครับเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องการน้ำไว้ใช้ในการประกอบอาชีพ ดังนั้นแล้วฝนจึงมีความสำคัญกับอาชีพเกษตรกรโอเค นอกจากฝนแล้วนะฮะครูจะพาไปดูลม ลม นักเรียนรู้จักลมไหมลมนะครับ ลมคืออะไรฮะลมคืออะไร จริงๆครูข้ามเมฆมานะ เดี๋ยวเราเอาไปลมก่อนก็ได้ มันไม่เป็นไรสลับกันได้นะครับ ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ เอ๊ะ มันเคลื่อนที่ยังไง เคลื่อนที่แนวราบลูก ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่แนวราบนะครับ เกิดจากความแตกต่างระหว่างอากาศนะครับ อากาศเย็นมากกับอากาศร้อนมากเนี่ยทำให้เกิดลมนะฮะซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ลมจะพัดจากพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเย็น พื้นที่ที่มีอุณหภูมิเย็นนะ ลมจะพัดจากที่เย็นไปที่ที่ร้อนกว่า ดังนั้นแล้วที่ที่มีลมพัดอากาศมักจะเป็นยังไง เย็นสบายนะครับ มีใครโดนลมแล้วรู้สึกไม่เย็นไหม บางครั้งเนี่ยอย่างช่วงนี้โดนลมแล้วยังรู้สึกหนาวเลยนะครับ ไม่เชื่อลองเปิดพัดลมดู ลมจะเคลื่อนที่จากที่ที่เย็นกว่า มาหาที่ที่ร้อนกว่า จะทำให้ร่างกายเราเย็นสบายนะครับ บริเวณที่มีอากาศลมพัดเนี่ยจะเย็นสบาย ส่วนตัวที่ 3 เมฆ เมฆนักเรียนทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ เมฆคืออะไร เมฆเกิดจากการรวมตัวลูก เมฆเกิดจากการรวมตัวของไอน้ำ ไอน้ำดังภาพเมื่อกี้ ภาพเมื่อกี้เห็นไหม ภาพที่มีไอน้ำระเหิดระเหยขึ้นไป ระเหยนะ เป็นระเหยไม่ใช่ระเหิด ระเหยขึ้นไป ระเหยขึ้นไป เมื่อระเหยขึ้นไปก็ไปรวมกันครับ ไปรวมกันเป็นเมฆ เป็นเมฆ เป็นเมฆ เดี๋ยวพอขึ้นป.2 แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมฆมีกี่ชนิด ตอนนี้ให้รู้ก่อนว่านี่คือก้อนเมฆ ก้อนเมฆเกิดจากการระเหยของน้ำนะ ป.1 เอาแค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เมฆนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ เมฆก็จะมีสีแตกต่างกันนะลูก เมฆจะมีสีแตกต่างกัน ถ้าลองสังเกตอย่างวันนี้อากาศแจ่มใส เมฆก็จะเป็นยังไง เป็นสีอะไร เป็นสีขาวใช่ไหม เมฆก็จะเป็นสีขาวนะครับ เมฆสีขาว แต่ถ้าเมื่อไหร่ฝนตก ท้องฟ้าครึ้ม เมฆจะเป็นสีอะไรครับ สีอะไร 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 เก่งมากครับ เมฆจะเป็นสีเทา จะเป็นฟ้าครึ้ม เมฆจะเป็นฟ้าครึ้มนะครับ ก็จบไปแล้วนะลูก สำหรับวันนี้ครูโมไปเร็วเลย ขออนุญาตไปรวดเร็วเลย 7 นาทีพอนะครับ นักเรียนจะได้มีเวลาไปทำแบบฝึกหัด จะได้มีเวลาไปศึกษา หรือเวลาไปช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะฮะ นะครับ มีแบบฝึกหัดให้ทำ 3 ข้อ เดี๋ยวครูแปะไว้ให้ นี่แน่ แบบฝึกหัดนะครับ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะลูกนะ 3 ข้อ ถามง่ายๆเลย ถ้าเกิดจำไม่ได้ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปฟังต้นคลิปใหม่นะครับ ข้อที่ 1 ครูโมถามด้วยว่า ฝนเกิดจากอะไร เอ๊ะ บอกไปแล้วนะ ฝนเกิดจากอะไร ข้อที่ 2 อาชีพใดต้องพึ่งพาอาศัยน้ำในการเพาะปลูก อาชีพใดต้องพึ่งพาอาศัยน้ำในการเพาะปลูก ส่วนข้อที่ 3 ลมเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด ลมเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด ถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวครูแปะข้อความไว้ให้ลูก ไม่ต้องกลัว ครูแปะไว้ให้ดู โอเค ไว้เจอกันเรื่องต่อไป เราจะไปพูดถึงเรื่องการปฏิบัติตนในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ในการปฏิบัติตนในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้รบกวนนักเรียนเท่านี้นะครับ รบกวนผู้ปกครองเท่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวไปเจอกันในไลน์กลุ่มแล้วกัน ไปเจอกันในไลน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวฝากคลิปไว้เท่านี้ โอเคครับ สวัสดีครับ